ตายมามหนูตายาูตายกูตายเพื่อนหน่อยเพื่อนหอยคบเพื่อนหน่อไหนเพื่อนหน่อยอยู่ื่อ่เพื่อนด้วยคเพื่อนด้วยคบหน่อน้ให้หน่นให้ เบื่อไอ้โพซิชั่นตรงนี้ยิบหายเลยเฮียเราเป็นมีดไงระวังระวังจะขึ้นจะขึ้นระวังละสไลด์ไปสไลด์ไปมาเลาเลยเข้าขึ้นเดินขึ้นเดินอย่าให้เขาลอย่าให้เขาขึ้นมาล่วงหนึ่งไงกันวะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอ็มจีรีน่อยรีน่อยกัารเพื่อนหน่อยชุบชุบชุบ ชุเพื่อนก่อนชุเพื่อนก่อนกันด้วยกันด้วยมีดมีดปิดตัวลีดีเลยลีเลยม้า่นหน่ตยมเพื่อนช่เพือเพื่อนเยอู่เพื่อนหนเพือเพื่อนหนอยู่ขอเพื่อนด้วยขอเพื่อนด้วย ยโหไม่มีอะไรเลยปิดตัวชุบเอาเอมีปิดตัวชุบมาเล่นตัวยืนมาเล่นตัวยืนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีไล่ตัวชุบเลยม้เล่นตัวยืนโอ้โหกูหอแข็งไม่ได้เลยนี่ยเ่ง่ายเ่พูดได้เหรอตายพูดได้เหรอ

มจางจานเป็นนิ่มอยู่ไม่ผูเห็นเขาอยู่ฝั่งนี้สัสเอ้ยมันไม่โดนอูได้ก่อนนะน้องเก็บเลย